ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับการยิงแอดโฆษณานะครับโพสต์ของเรานะครับกรณีที่ ท่าน leader นะครับหรือเพื่อนๆนะครับ ที่ไม่มีโน้ตบุ๊กหรือไม่มีคอมแบบ คอมพิวเตอร์นะครับเป็นฉบับที่เราสามารถที่จะทำผ่าน มือถือสมาร์ทโฟนของเราได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยทุกท่านต้อง ดาวน์โหลดแอปสองแอปนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือ แอปที่หนึ่งก็คือ โฆษณานะครับเนี่ยนะแอปโฆษณานะครับตัวนี้นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ Business Suite นะครับแอปสองแอปนี้จะทำหน้าที่ควบคู่กันไป นะครับอ่ะ โฆษณานั่นก็คือเป็นแอปที่เราจะทำการโฆษณานะครับที่มันละเอียดมากขึ้นนะครับผ่านมือถือของเรานะครับเดี๋ยวผมจะ สอนนะครับว่าทำอย่างไรนะครับส่วน Business Suite นี่ก็คือเป็น แอปนะครับจัดการโฆษณาก็คือเราสามารถที่จะดูนะครับคนที่ทักข้อความมาแล้วสามารถที่จะตอบโต้นะครับกันได้นะผ่านมือถือของเราเลยนะครับทั้งสองแอปนี้นะครับง่ายๆนะครับเราไปที่ Play Store เลยครับ นะฮะอันนี้คือผมสอนสำหรับคนที่ใช้ ระบบ Android นะครับส่วนท่านที่ใช้ระบบ iOS เนี่ยก็ไปที่ App Store นะครับโอเคนะครับเราก็พิมพ์เลยนะครับคำว่า โฆษณาเห็นไหมครับเนี่ยในตรงนี้มันมีอยู่แล้วผมกดไปเลย นะเมื่อเรากดมามันก็จะโชว์แอปมันชื่อว่าตัวจัดการโฆษณาบน Facebook เห็นไหม นะเป็นโลโก้สี ออก เป็นโลโก้สีฟ้าตัวนี้นะครับนะตอนนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วมันก็จะขึ้นว่าให้เปิดเลยส่วนท่านที่ยังไม่ดาวน์โหลดเนี่ยมันจะให้เราดาวน์โหลดท่านก็กดดาวน์โหลดครับ นะฮะรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จ เรียบร้อยเราก็กดเปิดเลยครับนะครับเมื่อเราเปิดมาแล้วนะครับ ท่านที่ ยังไม่ได้ ล็อกอินเข้าระบบนะครับมันก็จะถามให้เราเนี่ยเปิดใช้งานเข้าระบบด้วยเฟซชื่ออะไรแล้วก็คลิกตามที่ชื่อเฟซของเราเลยนะครับแต่ส่วนของผมเนี่ยนะครับตอนนี้ผม ล็อกอินนะครับเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะโชว์ นะครับโฆษณาของผมเลยนะครับ กี่แคมเปญนะครับที่ผมโฆษณาไปมันจะโชว์เลยแต่ส่วนของท่านเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันจะไม่มีอะไร นะครับ โอเคนะฮะทีนี้วิธีการโฆษณาก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็มาตรงนี้เลยมุมขวาตรงนี้เลย นะครับมุมขวา นะครับที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เลยคลิกเข้าไปเลยครับ อ่ามันก็จะขึ้นนะครับวัตถุประสงค์ในการที่เราจะโฆษณานะครับก็มีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วัตถุประสงค์ด้วยกัน นะครับนะอ่าเช่น อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยการมีส่วนร่วมกับโพสต์เนี่ย นั่นหมายความว่าถ้าเราเลือกนะครับการมีส่วนร่วมก็คือเพิ่มจำนวนคนที่จะเข้ามาเห็นโพสต์มาโต้ตอบกับโพสต์ของเรา นะครับในในเพจของเรานะครับ วัตถุประสงค์ที่สองก็คือรับชมวิดีโอกรณีที่ว่าโพสต์ของเราเนี่ยเป็น วิดีโอเราต้องการให้คนเนี่ยมากดไลค์กด กดไลค์หรือเข้ามาชมเนี่ยวิดีโอของเราเยอะๆเราก็เลือกวัตถุประสงค์นี้นะครับวัตถุประสงค์ที่สามก็คือจำนวนผู้ที่เข้าชมเว็บไซต์กรณีที่ว่าเรามีเว็บไซต์เราต้องการเนี่ยต้องการให้คนเนี่ยเข้ามา คลิกชมเว็บไซต์ของเราเยอะๆนะครับส่วนวัตถุประสงค์ต่อไปก็คือการเข้าถึงนั่นก็คือแสดงโฆษณาให้ผู้คนเนี่ย ได้มากขึ้นนั่นก็คือ เพจของเราเนี่ยเราต้องการให้คนเนี่ยเข้ามาเยอะๆเข้ามาชมเยอะๆก็เลือก การเข้าถึงตรงนี้ได้นะครับ อีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือ conversion บนเว็บไซต์ อันนี้ก็คือหมายความว่าเราโฆษณาเว็บไซต์ของเรานะครับแต่เว็บไซต์ของเราเนี่ยจะเน้นในการให้คลิกแล้วช้อปปิ้ง ให้มีการสั่งซื้อบนเว็บไซต์เราได้เลยนะกรณีที่ว่าเรามีเว็บไซต์ ช้อปปิ้งออนไลน์หรือเรามี sale page เนี่ย กรณีที่ว่าอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าบน sale page เราได้เลยเราก็เลือกนะครับ conversion นะครับ บนเว็บไซต์นะครับต่อมาก็คือข้อความนะครับเพิ่มจำนวน คนที่ส่งข้อความหรือทัก Messenger มาให้เรา ตรงนี้นะตรงนี้เขาจะใช้กันเยอะนั่นก็คือ ที่ผมจะสอนต่อไปผมก็จะให้เลือกวัตถุประสงค์ข้อความนี่แหละฮะเพราะว่า เราต้องการให้คนเนี่ยดูโพสต์ของเราแล้วเนี่ยสนใจแล้วก็ ทักแชทมาเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกวัตถุประสงค์นี้เนี่ย Facebook เองก็จะพาไปหา กลุ่มคนที่มีพฤติกรรมที่ ที่มีแนว โน้มที่จะอ่านข้อความหรือดูโพสต์ของเราแล้วเนี่ยจะทัก Messenger มาหาเรานะครับนี่คือนี่คือวัตถุประสงค์ในการเลือกข้อความนะครับถัดมาก็คือการกดถูกใจเพจ เห็นไหมฮะบางทีบางคนก็อยากจะให้เพจหรือเพจเนี่ยให้มีคนถูกใจกดไลค์เยอะๆนะครับเรานอกจากเราจะส่งไปให้ให้เพื่อนของเราที่เรารู้จักแล้วเนี่ยใน Facebook ของเราแล้วให้เพื่อนกดไลค์แล้วเนี่ยเราก็สามารถจะมาทำโฆษณาได้ยิง ad ออกไปเพื่อให้คนมากดไลค์เยอะๆเน้นยอดไลค์ไปนะครับ โอเคสุดท้ายก็คือการตอบรับกิจกรรมต่างๆอันนี้อย่างเช่นเราต้องการจัดอีเวนต์จัดงานประชุมต่างๆเนี่ยเราก็สามารถจะโปรโมทโฆษณาไปเพื่อให้คนเนี่ยตอบรับ สนใจในการเข้าร่วมอีเวนต์กิจกรรมของเรานั่นเอง นะครับนี่คือสรุป เบื้องต้นให้เห็นว่าการยิง ad โฆษณาเนี่ยมีหลายวัตถุประสงค์ที่เราต้องการนะครับแต่คลิปนี้ผมจะมาสอนนะครับวัตถุประสงค์ ข้อความ ตรงนี้เลยนะครับเราต้องการให้คนเนี่ย ทักเข้ามาเราต้องการให้คนสนใจทักเข้ามาแล้วเราจะได้โต้ตอบกับเขานะครับ ในเรื่องธุรกิจของเราโอเคคลิกเข้าไปเลยครับ <coughs> โอเคครับเมื่อเราคลิกมาแล้วเห็นไหมครับอ่ามันก็จะมาหน้านี้นะครับให้เราเนี่ย เลือกรูปแบบ ในการ โฆษณา นะครับนะเราจะ โฆษณา ด้วย ภาพใหม่โพสต์ใหม่ก็ได้ นะครับนะหรือเราคลิกตรงนี้ครับ ไปเลือกที่ โพสต์สร้างโพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับคลิปนี้ผมจะสอนนะครับในเรื่องที่เราจะยิงแอดโฆษณาโพสต์ที่มีอยู่แล้วเราก็ติ๊กเลยครับเราไม่ต้องสร้างโพสต์ใหม่แล้วอ่ามันก็จะไปนะครับมันมันก็จะไปที่หน้าโพสต์ของเราเลยที่เราโพสต์ไว้อยู่บนเพจของเรานะฮะเลือกเราเลือกได้เลยว่าเราต้องการโพสต์ไหนนำมาโปรโมทเห็นไหมครับอ่าอยู่อยู่ที่ว่าเราต้องการโพสต์ไหนมาโปรโมทนะครับสมมุติยกตัวอย่างนะครับผมต้องการโพสต์นี้นะครับจะโปรโมทและยิงครั้งนี้นะครับยิงโฆษณาครั้งนี้ก็คือติ๊กเลยครับเราติ๊กเรียบร้อยเลยนะครับเมื่อเมื่อติ๊กเรียบร้อยนะครับมาด้านล่างขวามือตรงนี้ครับคลิกที่สอนตรงนี้เลยอ่าที่ตรงนี้เลยครับคลิกให้มันถัดไปเลยครับอ่านะครับอ่ามันก็จะเลือกโพสต์ให้เราเห็นไหมครับอ่านี่คือโพสต์ที่เรามีอยู่แล้วในเพจเห็นไหมครับโพสต์ของเรานะที่เราสร้างโพสต์สร้างรูปภาพไปแล้วในเพจของเราเห็นไหมครับต่อไปเราก็จะมาเลือกนะครับรายละเอียดนะครับตรงนี้ก็เว้นไปนะครับตำแหน่งการจัดวางนะครับให้มาติ๊กตรงที่ตำแหน่งการจัดวางครับตำแหน่งการจัดวางเนี่ยมีแบบอัตโนมัติกับกำหนดเองให้เราเลือกที่กำหนดเองนะครับเลือกที่กำหนดเองมีอะไรบ้างนะครับเห็นไหมฮะ Facebook ทั้งหมดเราเราคลิกเข้าไปดูที่ Facebook เราต้องการอะไรบ้างเราต้องการฟีดข่าวนะครับตัวนี้ไม่เอานะครับตัวนี้ก็ติ๊กออก Marketplace ก็ติ๊กออกครับ Story ตรงนี้ก็คลิกออกนะครับติ๊กออกมาเลยเหลือเฉพาะฟีดข่าวอย่างเดียวนะครับแล้วก็คลิกที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ครับคลิกไปเลยนี่คือตำแหน่งการจัดวางกำหนดเองเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับนะครับเราคลิกที่มือถือครับเราต้องการมือถือถูกไหมฮะอ่าแล้วก็กดเรียบร้อยครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับอุปกรณ์นะครับอ่า Facebook ก็เราเลือกบางส่วน Instagram ตรงนี้นะครับเอาคลิกเข้าไปนะครับอ่าเราไม่เอานะครับเราไม่เอาเราเราเราติ๊กออกนะครับแล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกครับอ่าตรงนี้ก็ไม่เอาเหมือนเดิมนะครับเราก็ไม่เอาติ๊กออกครับเพราะมันจะทำให้เปลืองงบประมาณเปล่าๆนะครับเราเอาเฉพาะฟีดข่าว Facebook อย่างเดียวนะครับอ่า Message Messenger อ่า Messenger เราคลิกอีกทีนะครับอ่ากล่องข้อความเอาไว้ Story ไม่ต้องนะครับเอาคลิกคลิกถูกครับโอเคทำตามนี้ไปเลยเนาะนะครับเรียบเรียบร้อยนะครับอ่าทีนี้เราก็มาคลิกถูกอีกทีครับอ่าคลิกถูกเลยครับกลับมานี่คือหมายความว่าเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าต่อไปนะครับมุมขวาตรงนี้นะฮะคลิกถัดไปเลยครับคลิกถัดไปเลยนะครับ <coughs> อ่ามันโฆษณา ระบบมันจะแจ้งนิดนึงว่าโฆษณานะครับสำหรับวัตถุประสงค์ข้อความไม่สามารถแสดงให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเห็นได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับในเรื่องราวของอายุนะครับ เดี๋ยวนะโอเคนะครับ อ่าเรา มาแก้ไขตรงนี้เลยนะครับที่กลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะคลิกตรงนี้นะฮะแก้ไขกลุ่มเป้าหมายครับ คลิกเลยครับ อ่าคลิกเห็นไหมฮะนี่มันต่ำกว่า สิบแปด ปีอยู่ไม่ได้นะครับนะเราก็เลือกเลยครับเอาสัก ยี่สิบห้าก็พอครับเราเลื่อนสักยี่สิบห้าก็พอนะครับ อายุ นี่คือขั้นต่ำนะครับแล้วก็ อายุสูงขั้นสูงก็คือ หกสิบห้านี้แก่ไปเราเอาสักห้าสิบพอครับ ห้าสิบก็พอ นะเอาห้าสิบก็พอนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะอายุเรียบร้อยนะครับต่อไปก็คือ ตำแหน่งที่ตั้งนะตอนนี้มันเป็นสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับเดี๋ยวจะยิงไปที่สหรัฐนะครับนะเราต้องคลิกครับ เปลี่ยนนะครับนะ แก้ไขครับ นะเราแก้ไข นะมา remove หรือลบออกนะครับแล้วก็ใส่ ติ๊กนะครับใส่ location ใหม่เมื่อกี้เป็น สหรัฐอเมริกาเอาออกแล้วก็ใส่ใหม่แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับสมมติว่าเราต้องการ ไปที่ไหนครับยิงไปที่กรุงกรุงเทพ เห็นไหมฮะกรุงเทพ ขึ้นมาละ นะครับกรุงธนบุรีนะครับตรงนี้ก็เอาไปก่อนก็ได้นะครับนะ หรือพิมพ์อีกนะครับเราพิมพ์ได้เลยนะครับว่าสมมติผมพิมพ์คำว่านคร มันก็จะขึ้นมานครขอนแก่นนะขอนแก่นก็เลือกได้เลยเห็นไหมพิมพ์คำว่า พิมพ์พิมพ์อีกนะครับนครอีกเราเลือกได้เลยนะครับนครอุดรนะครับอุดร นะฮะพิมพ์อีกนะครับ พิมพ์คำว่านครอีก มันก็จะขึ้นนะครับนครภูเก็ตภูเก็ตเมืองถูกไหม พิมพ์อีกนะครับผมพิมพ์คำว่านครอีกมันจะส่วนมากนะครับมันก็จะขึ้นเลยนะครับ นครศรีอยุธยานะระยองระยองนะครับ ระยองเอาคลิกเลย นะครับพิมพ์ที่ไหนอีกครับจังหวัด เชียงใหม่สมมติผมพิมพ์เชียงใหม่ เราเลือกได้เลยนะครับ นะเชียงใหม่นะเชียงใหม่วิน ล่านะเชียงใหม่ นะครับ เชียงใหม่เนี่ยมันแคบไปนิดหนึ่งเราพิมพ์คำว่านัก เชียงใหม่นคร หรือนครเชียงใหม่ อ่าโอเคนะนเชียงใหม่นครมันขึ้นเลยเชียงใหม่ เอาเมืองใช่ไหมเอาเอาได้เลย นะครับ เชียงใหม่ได้แล้วนะครับเอา เอาที่ไหนอีกที่นี้เอาเมืองใหญ่ๆนะครับโคราชสมมติสมมตินะฮะ โคราชขึ้นไหมครับไม่ขึ้นใส่คำว่านครไปเนี่ย ไม่ขึ้นนะครับ นครโคราชขึ้นไหมลองดู อ่าโคราชประเทศไทยเมืองขึ้นแล้วเห็นไหมครับบางครั้งบางครั้งเราก็ ต้องใส่ตัว อักษรของมันนะฮะ อ่าลองไปอย่างนี้นี่ขึ้นแล้วได้กี่จังหวัดแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะฮะหกจังหวัดละ อ่ะสมมตินะครับเราเอาแค่นี้หรือจะเอาหลายจังหวัดก็ได้นะครับเน้นๆเอาหัวเมืองใหญ่ๆที่มีบุเยอะๆไปก่อน นะครับอ่ะเมื่อเลือก จังหวัดเรียบร้อยเป้าหมายนะครับที่เราจะยิงแอดไปเนี่ยนะครับเราก็คลิกถูกตรงนี้เลยครับ อ่าเราคลิกถูกนะครับ อันนี้เลือกอ่า เป้าหมายตำแหน่งที่ตั้งจังหวัดเรียบร้อยอายุเรียบร้อยเพศทุกเพศเลยนะครับไม่ต้องเลือกว่าเพศหญิงเพศชายกระเทยไม่ต้องนะครับเอาทุกเพศเพราะทุกเพศเนี่ยใช้โทรศัพท์หมดแหละนะครับโอเคนะฮะ พอต่อไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับมีอะไรอีกนะครับอ่ะต่อไปก็กำหนดเป้าหมายอย่าง ละเอียดเห็นไหมฮะรวมผู้ที่ตรงกับเกณฑ์ ที่เราเลือกเห็นไหมฮะเมื่อกี้เราเลือก ทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งกระเทยอายุประยี่สิบห้าถึงห้าสิบนะครับห้าหกจังหวัดเมื่อกี้นะครับแล้วให้มันละเอียดลงอีกว่าคนกลุ่มที่เราจะ ให้โฆษณา ไปโชว์ให้เห็นเนี่ย ตรงกับเกณฑ์ตรงไหนบ้างมีความสนใจหรือพฤติกรรมยังไงบ้างเห็นไหมเรากำหนดได้อีกนะครับในตรงนี้เลยติ๊กเข้าไปเลยครับ ติ๊กไปเลยเห็นไหมครับ คนกลุ่มนั้นเนี่ยเราต้องการคนกลุ่มแบบไหนครับคนที่ทำงานอิสระใช่ไหมครับติ๊กเลยทำงานอิสระ คนที่ เอ่อเนี่ย Facebook มันก็ ที่แนะนำเลยนะครับมันแนะนำมาแล้วนะครับนะ ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการ ธุรกิจที่บ้านคนที่สนใจธุรกิจที่บ้านเห็นไหม ติ๊กได้เลยนะครับ หรือคนที่สนใจเรื่องเงินเห็นไหมเนี่ยเงินนะเราติ๊กได้เลยนี่เรื่องเงิน เห็นไหมครับที่แนะนำมีอะไรอีก Facebook มันจะแนะนำมาเลยคนที่สนใจเรื่องความร่ำรวยนะครับเราติ๊กไปเลยเห็นไหม เห็นไหมเพราะเรากำลังจะชวนเขามาเป็น dealer หรือคนที่ชวนเขามาทำงานไง นะครับนะ ในการยิง ad ครั้งนี้ก็คือต้องการ สร้างตัวแทน นะครับนะแต่ถ้าคนที่ยิงออกไปเพื่อต้องการ ขายสินค้าเนี่ยท่านก็ต้องเลือกให้สอดคล้องกันกับการ การขายสินค้าของเรานั่นก็คือเลือกคนที่สนใจเรื่องการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับช้อปปิ้งที่มีแนวร่วมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเคแต่ตรงนี้เนี่ยผมสอนนะครับให้กับ dealer ซิมปันสุขนะครับสำหรับคนที่หาตัวแทนเข้ามาขายมาเป็นตัวแทนขยายซิมปันสุขของเราเราก็ต้องหาคนที่ต้องการรายได้ต้องการเงินต้องการธุรกิจต้องการงานอิสระประมาณนั้นเห็นไหมมันมันจะตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับอ่ะอีกที่แนะนำมาก็คือมี การขายเห็นไหมครับเนี่ยการการขายก็ได้นะ การขายนี่ก็ได้เหมือนกันเราก็ติ๊กเข้าไปเลยการขาย โอเคนะครับ เกี่ยวกับการตลาดก็ได้นะครับเนี่ยคนที่ สนใจในเรื่องการตลาดเนี่ย การตลาดเกี่ยวกับดิจิตอลนี่นี่ก็ได้ครับเห็นไหมเลือกไปเลยเห็นไหมครับ โอเคนะครับเราเลือกได้แล้วเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้น <coughs> เห็นไหมครับนี่คือคนที่ตรงกับเกณฑ์ที่เราต้องการก็คือ มีอะไรบ้างหนึ่งทำงานอิสระธุรกิจขนาดเล็กนะธุรกิจที่บ้านนะคนที่สนใจเรื่องเงินความร่ำรวยการขายการตลาดการตลาดดิจิตอลนะฮะอ่านี่คือ ห้าหก จังหวัดเนี่ย ที่เราจะโฆษณาไปเนี่ยต้องเป็นคนที่มีพฤติกรรมและความสนใจในเรื่องราวเหล่านี้เห็นไหมครับนี่คือกลุ่มเป้าหมายนะครับหลังจากนั้นคลิกเครื่องหมายถูกตรงนี้เลยครับ นะคลิกเลยนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับยังมีขยายเป้าหมายให้ละเอียดกว่านี้ ยังได้นะครับเจาะจงไปอีกก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องนะครับเพราะมันมันจะทำให้ รายชื่อหรือกลุ่มคนเนี่ยมันบีบลงมันน้อยลงนะครับนะเราแค่นี้ก็พอแล้วไม่ไม่ต้องบีบให้ละเอียดกว่านี้แค่นี้ก็พอครับถ้ายิ่งบีบละเอียดเนี่ยเป้าหมายเนี่ย มันมันเจาะจงเกินไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของคุณเจาะจงเกินไปนะครับและมีการเข้า ถึงเป็นไปได้อยู่ที่ หนึ่งพัน คนเห็นไหมถ้าเราเจาะจงเกินไปเนี่ยมันจะเข้าถึงน้อย นะครับเข้าถึงน้อยเพราะมัน มันมันเจาะจงวงแคบกันเกินไปไง นะครับตรงนี้เราก็ไม่ต้องเปิด นะตรง นะตรงนี้เราปิดไว้แล้วเราไม่ต้องเปิดนะครับ โอเคตรงนี้มันยังโชว์ว่า ว่าว่าแคบอยู่ไหมนะครับ โอเคนะครับ ถ้าแค่ถ้าเจาะจงแคบจนเกินไปเนี่ยมันมันก็จะทำให้ไปถึงผู้คนจำนวนน้อยนะครับโอเคหลังจากนั้นเราก็คลิกเครื่องหมายถูกครับ นะฮะอัปเดตและบันทึกกลุ่มเป้าหมายใหม่นะครับคุณได้แก้ไข กลุ่มเป้าหมายใหม่นะครับ บันทึกกลุ่มเป้าหมายใหม่ อัป อัปเดตกลุ่มเป้าหมายที่มีอยู่หรือบันทึกนะครับเราบันทึกกลุ่มเป้าหมาย เรากดที่บันทึกกลุ่มเป้าหมายใหม่นะครับ มันให้เรา บันทึก อ่าเห็นไหมก็จังหวัดอะไรบ้างอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ โอเคเนี่ยมันขึ้นนะเราก็บันทึกแล้วเราเราจะได้รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายนี้ของเรามีจังหวัดไหนขอนแก่นโคราชนะครับนะแล้วก็เชียงใหม่ นะครับอายุ ยี่สิบห้าถึง ห้าสิบ นะครับเรากดเครื่องหมายถูกอีกครั้งครับ นี่คือเป็นการบันทึกกลุ่มเป้าหมายของเราชื่อกลุ่มเป้าหมายเห็นไหมครับเราบันทึกเรียบร้อยครับ นะฮะ บันทึกเรียบร้อยเห็นไหมครับ พอบันทึกปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์กลุ่มเป้าหมายให้เราฮะกลุ่มเป้าหมายของคุณ ได้รับการกำหนดแล้วเป็นไปได้ที่จะเข้าถึงเนี่ยแปดล้านสองแสนกว่าคนโอเคนะครับนี่คือถือว่าโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับต่อไปก็ ตัวเลือกขั้นสูง นะครับตรงนี้ก็คือคลิกเข้าไปเลยครับ อ่านี่คือคือภาษาครับ เห็นไหมภาษาเนี่ย เราจะใช้เราจะเอาเฉพาะคนที่ใช้ภาษาไทยครับ นะครับ ภาษาไทยนะครับเราก็ติ๊กเลยครับ เราพิมพ์คำว่า ไทยนะครับมันก็จะขึ้นให้นะครับนะถ้ามันไม่ขึ้นก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับอ่าถ้ามันขึ้นมาแล้วเราก็ติ๊กเลยครับ อ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็เหมือนเดิมครับคลิกเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็แบ็กกลับไปครับ นะฮะ เป้าหมายกลุ่มเป้าหมายมันก็จะลดลงนิดนึงนะครับเพราะว่ากำหนดภาษาไป นะครับโอเคแล้วก็แบ็กกลับนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็ได้กลุ่มเป้าหมาย พอเรา back กลับแล้วก็ back กลับมานะครับเราก็จะมาที่กลุ่มเป้าหมาย ตรงที่เราบันทึกไว้เห็นไหมครับตรงเนี้ยเห็นไหมขอนแก่นโคราชใช่ไหมเราบันทึกไว้เมื่อกี้บันทึกซ้ำไปสองครั้งนะเราก็ติ๊กเลยครับที่กลุ่มเป้าหมายของเรา อ่าเราเลือกไปแล้วเลือกไปตัวเดียวพอนะครับอย่าไปอย่าไปเลือกสองตัวนะครับอ่าเรียบร้อยพอเลือกกลุ่มเป้าหมายเรียบร้อยปุ๊บนะฮะเห็นไหม เราก็คลิกที่ <coughs> มุมขวาตรงนี้ฮะถัดไปเลยครับ อ่าตรงนี้มันก็จะขึ้นนะครับ งบประมาณของแคมเปญละ นะครับอ่าต่อวันนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับการใช้งานก็คือหมายความว่าเรายิงโฆษณาไปเรื่อยๆไม่กำหนดวัน นะครับหรือเราจะกำหนดวันก็ได้ นะครับอ่าเอาตรงนี้ อ่ามัน default มาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับเราเราก็เอาตามนั้นเลยนะครับนะอ่าเริ่มเลยไหมเริ่มเลยนะครับนะครับอ่าเริ่มเลยนะครับคุณจะใช้จ่ายไม่เกิน หนึ่งพันห้าสิบ บาทต่อสัปดาห์ นะครับ โอเคนะครับกดเลยครับกดถูกตรงนี้เลยครับ ตรวจทานคำสั่งซื้อนะตอนนี้ระบบมันกำลัง ตรวจทานคำสั่ง ระบบมันกำลังโชว์โปรโมทของเราให้เราเห็นแล้วให้เราตรวจทานคำสั่งซื้อของเรา นะครับเนี่ยโพสต์นี้นะครับ รายละเอียดดังนี้นะครับนี่คือสั่งซื้อ บัญชีการชำระเงินของผมเนี่ยตัดบัตรเครดิตนะครับของท่านเนี่ยถ้าไม่ได้ใส่ช่องทางการชำระเงินมันก็จะเด้งให้มาให้เราไปใส่การชำระเงินนะครับก็ต้องใช้กับบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต ก็ได้นะครับแต่บัตรเดบิตเนี่ยท่านต้องไปติดต่อกับธนาคารก่อนนะให้เขา ทำเขาเรียกว่า contact ในการที่จะบัตรเดบิตเนี่ยช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะครับไปบอกที่แบงค์แบงค์ทำให้จึงมาจึงใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับกดสั่งซื้อเลยครับ เห็นไหมตอนนี้ โฆษณาของเราก็กำลังทำการสั่งซื้อเห็นไหมครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว นะครับนะ อ่ามันจะบอกว่า สร้างซ้ำไหมนะครับไม่ไม่ไม่ต้องสร้างนะครับรอนะครับการอนุมัติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราก็คลิก ไม่สร้างซ้ำแล้วนะครับเอาโฆษณานี้เดียว เลยนะครับกดออกไปนะครับ เนี่ยตอนนี้มันจะจะขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเห็นไหมครับ นะฮะถ้ามันอนุมัตินะครับมันก็จะขึ้นว่ากำลังใช้งานกำลังใช้งานเห็นไหมตอนนี้อยู่ระหว่างการ ตรวจสอบครับ ง่ายๆนะครับนี่คือวิธีการ ยิงแอดโฆษณานะครับเลือกวัตถุประสงค์ผ่าน ข้อความนะครับบนมือถือ ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองดูคลิปนี้นะครับสัก สองสาม ครั้งแล้วก็ค่อยๆทำตามผมเชื่อว่าทุกท่าน ทำได้ครับไม่ยากครับนะนี่คือวิธีการใช้เงินทำงานแทนในการขยายธุรกิจครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ